ยะโฮ สวัสดีทุกคนก็ด้วยนะ แล้ววันนี้ก็กลับมาอีกแล้วในเกม Roblox นั่นเอง เย้ หลังจากที่อืมไม่ได้เจอกันมาประมาณสักอืมเกือบสองเดือน ไม่สิสองเดือนเกือบสามเดือนก็ได้ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะ เดี๋ยวก็จะอัดให้เต็มที่กันเลย แล้ววันนี้ผมก็อยู่ในแมปเอ่อ Dead Rails นะเออถ้าเกิดตีไปไทยก็น่าจะแมปอืมรางตายใช่ น่าจะออกเสียงประมาณอย่างนั้น แล้วก็ ที่ผมจะมาอ่านนี้เพราะว่าเออได้ไปลองเล่นมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าอืมค่อนข้างที่จะสนุกแล้วก็ <laughs> วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะ ผมจะมากับเอ่อเหล่าผองเพื่อนนะ เดี๋ยว จะให้ไปเจอพวกเขากันในเกมเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้ว นี่และนี่ก็คือเหล่าของเพื่อนของผมนั่นเองนี่ทักทายคุณผู้ชมกันหน่อยทุกคน ทักทายเออทักทายหน่อย อืมนี่นะทุกคนคนนี้คือชินนะ <laughs> คนนี้คือชิน คนนี้คือชื่อเวฟนะส่วนคนนี้ก็เออที่แต่งเป็นหน้า อืม เขาเรียกว่าอะไรชิลใช่ไหม <laughs> หน้าชิล เออ คนนี้ชิลก็จะเป็นเอ่อซิกคุงนะฮะ เดี๋ยวใช่เขาชื่อซิกคุงโอเค วันนี้ภารกิจของเราคืออะไรวันนี้เล่นง่ายๆ ก็คือแค่ผ่านให้ได้ใช่ไหมโอเคนะ แค่แบบแค่ต้องไปถึงเส้นชัย ใช่ไหม แปดหมื่นเมตรแปดหมื่นเมตร แปดหมื่นเมตรใช่แปดหมื่นเมตรโอเค โอเคโอเคมาใครจะสร้างห้องหรือว่าจะซื้อของกันครบไปยังเนี่ยซื้อของกันยัง พวกปงพวกปืน โอเคเดี๋ยวอย่าเพิ่งสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของแป๊บนึงนะ เดี๋ยวซื้อของก่อนสไนพร้อมสไนต้องเข้าจังหวะนี้ มา พร้อมแล้ว วันนี้เป้าหมายของเราคือเอ่อไปให้ถึง แปดหมื่น เมตร ส่วน secret อื่นๆ เดี๋ยวเราค่อยไปตามกันคลิปหน้าเนาะ <laughs> ใครใครเพิ่งตื่น ไหนสร้างสร้าง อ่ะมามามา โอเค ครบไปแล้วเนาะ โอเค โอเคไปกันเถอะ Let's go วันนี้เอ่อภารกิจของเราคือ ไปให้ถึงเส้นชัย แปดหมื่น เมตร โอ้คลิปนี้ยาว ต่อไปหารถทรงรถเสียงครับว่า คนที่แต่งตัวเป็นพระอ๋อชื่อชื่อเวฟชื่อเวฟ เวฟคุงเวฟคุง ได้ <laughs> เวฟร้อยยี่สิบห้า อันนี้เออใช่จะว่าไปคุณผู้ชมแมปนี้มันมีโหมดด้วยใช่ไหมอันนี้เราเล่นโหมดอะไรกันอยู่อะ โอเคโหมดปกติโอเคนะโอเคปกตินะ แล้วเรา <laughs> โอเคสำหรับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเออเห็นผมเล่นคนเดียวเออขอบอกไปว่าอืม ไว้มีคนดูเยอะๆเดี๋ยวจะลองไปเล่นดูแล้วกันนะผมเป็นคนเออขี้กลัวขี้ขลาดด้วยเป็นคนกลัวผีขึ้นสมอง เป็นคนกลัวผีขึ้นสมองไม่สามารถเล่นอะไรคนเดียวได้ <laughs> เป็นพวกกลัวนั่นเอง เห็นอะไรกลัวหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปกันแบบกลุ่ม นี่ทาน อ่าเตรียมของพร้อมเตรียมตัวไปกันเตรียมตัวไปกันใช่ไหมใครจะขับใครจะขับใครจะขับ ใครจะขับกันโอเคโอเคขับเลยครับ นี่เป็นและนี่ก็คือและนี่ก็คือคลิปแรกนะฮะที่ผมเอ่อชวนเอ่อเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันปกติจะมากันแบบคือจะมาแบบคนเดียวอาอัดไปทั่ว อ๋อใช่ขอโทษขอโทษลืมกล่องครับ โอ้ไม่ไม่ผมลืมกล่องครับไม่ทุกผู้ชมผมลืมกล่องครับ เกือบแล้ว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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเสียปืนนะอุตส่าห์ซื้อมาตั้งสิบเอ็ดสิบเอ็ดแบงค์แดง โอเคไม่เลย เออแมปนี้สำหรับแมปนี้มันก็จะคล้ายๆกับพวกอืม Excel แล้วก็ Adjective Trip แต่แค่อันนี้มันเป็นแนวมีชีวิตรอดนะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่เข้าใจว่ามันเป็นแนวอะไรมันมันก็จะเป็นแนวนั้นนั่นแหละ โอเคไปเอายากัน มาสิครับ คุณมาหาเรื่องกับเอาศพไปด้วยใช่ไหมศพได้ข่าวว่าศพมันสามารถเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราเอาศพไปทำเป็นเชื้อเพลิงกันเราจะได้ เฮ้ยไหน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 มียา มีหนึ่งอันใครจะเก็บใครจะเก็บ มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวพี่เก็บเองไง เราเก็บเอง เอาเก้าอี้ไปด้วยไปนั่ง ตื้อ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  ตื้อ อืมทำไมอ๋อต้องกด drop ก่อน อ๋อกด drop แล้วก็ตกตรงนี้ เอาเก้าอี้ด้วยไปนั่งกัน ไหน <laughs> นั่งอยู่กับคนชิวๆเลยเหรอไหนคนไหนคนชิวๆแป๊บแป๊บ <laughs> จะไม่ตกแน่นะ แน่ใจนะจะไม่ตกอ่ะ มา ได้มา ไปกันเลย <laughs> จะตกกันไหมเนี่ย บ้านนี้มีโอเคมีกระสุนปืนเหรอโอเค let's go อันนี้กระสุนของกระสุนอะไรอ่ะกระสุนอะไรอ่ะ ของอ่ะ โอเคไม่ใช่ของไม่ใช่ไม่ใช่ไรเฟิลถ้าเป็นไรเฟิล ถ้าเฟิลไรเฟิลฉันขอ ไหนไรเฟิลอ๋อไรเฟิลสีน้ำตาลเนาะ อันนี้เหรอ shotgun ไม่ใช่อันนี้ shotgun ไม่ฉันจะอย่าลืมนะภารกิจอันนี้เราจะไม่ได้แวะกันแบบทุกที่นะจะแวะแบบเออเฉพาะแบบจำเป็นเราเราคลิปนี้เราแค่แบบมาเอาแบบเอาชีวิตรอดก่อน มันไปเป็นแนวทาง โอเค เดี๋ยวไปนั่งกับคนชิวๆ ไปนั่งกับเอ่อคนชิวๆ เอ้ยคนชิวๆ คนชิวๆอยู่ไหน มานั่ง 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 เออ นั่ง ก็นั่งกับคนชิวๆ จิน เรายิงม้าเธอได้ไหม <laughs> จิน เรายิงม้าเธอได้ไหม <laughs> น่ายิงนะ <laughs> มนุษย์กล้ามเหรอ การผจญภัยของของเพื่อนและเหล่าน้องชาย อุ้ยหมาป่าจริงด้วย ไม่ต้องสนใจมัน ขี่ต่อไป กลัวที่สุดเลย กลัวที่สุดเลย น่านด้านหลังตรงนู้นไหน ใช่วิ่งเลยตามมาแล้วมันหนี ระวังระวัง เราจะวะจะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปแวะทีเดียวที่หมู่บ้านเลยก็ได้นะเอาจริงๆเพราะถ้าเกิดเชื้อเพลิงเรายังเหลืออยู่ จะได้ประหยัดเวลาด้วย <laughs> ไหนไหนนะ อุ้ยหมู่บ้านเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้อ่ะ เออไม่ คนชิวชิว ช่วยด้วยฉลามฉลามนอน ฉลามนอนอืดอยู่แล้ว <laughs> ฉลามนอนอืดแล้ว เออมียา เฮ้ยระวังซอมบี้ระวังซอมบี้ ระวังถ้าตายสามคนมันจะอันตราย เอาไปเลยยืมได้ยืมได้ยืมได้ ไรเฟิลนะยืมได้อนุญาตให้ยืม จะทำอะไรก็ศพฉลาม <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วทำไมต้องท่านี้ ทำไมต้องท่านี้ เอ้ย เดี๋ยวติดเรือ เดี๋ยวคลิปติดเรือ โอ้ ฉันอยากมีชีวิต ฉันอยากมีชีวิต โอเคพูดแล้วเป็นการกระทำที่น่าอุบาทที่สุด กำลังไปกำลังไปกำลังไปไหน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  เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายกัน เดี๋ยว เอ้ยบางที ไงทุกคนอย่าอย่าเพิ่งตาย เพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายกันนะทุกคน อุ้ย อุ้ยทอง อยากได้ทองจังเลย โอ้ไม่ทองไม่มีทอง มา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  มาดิครับ มาดิครับ มาไม่กลัวกลัวมา มาไม่กลัวกลัวมาเยอะ โอ้ยพั่วลืมไปเลยว่าพั่วร่วง ไม่มีพั่วใช้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอเคโอเคโอเค <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือดก็ค่อยๆทอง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  คุณผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินเสียงหลงไหมครับ คุณผู้ชมได้ยินเสียงหลงไหม คุณผู้ชมได้ยินเสียงหลงไหม ขอบคุณครับทอง ทอง อ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครร่วงหรือเปล่า เดี๋ยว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  มา เดี๋ยว ซิกซิก โอเคโอเคต่อต่อต่อมา งั้นล่ะเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวเราจะพุ่งตรงยาวๆไปให้ถึงสักสองสามหมื่นก่อนก็ได้ค่อยแวะหมู่บ้าน ไม่ใช่หรอก <laughs> อันไหนเหรอ ไม้กางเขนเหรอขายได้ขายได้ได้ห้าสิบนะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมน่าจะห้าสิบ อุ้ยอุ้ยอ๋อโอเค อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอะไรมาบุบอ่ะ ได้เชื้อเพลิงฟรีแล้ว อันนี้อะไรอ่ะอ๋อหมาป่าน้อยเลย <laughs> เป็นมนุษย์หมาป่าแท้ๆนี่เดี๋ยว อุ้ยขายไม้กางเขนได้ห้าสิบจริงด้วย ซื้ออะไรซื้อถ่านเดี๋ยว หืม เออสุ่มนะสุ่มแล้วก็ได้มาแล้วด้วย <laughs> สามสิบโล อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยหมาป่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วัด ตกใจวะ โอเคฮะ <laughs> ตัดยาวแล้วคลิปนี้ตัดยาวแน่ๆ <laughs> เอาอ๋อเบนโจ โอเค โอเคค่ะ อันไหนร้านขายปืนนะ อยู่นี่ ปืน ฉันต้องการปืน ไรเฟิล เออ เรามีตังค์ ครับ ครับว่า มีเดอะฮีเตอร์ฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมี เอ่อ เดี๋ยวเราคุยนอกเรื่องก่อนกัน <laughs> ในฮงไคมันมีตัวละครให้เรา มันมีระบบใหม่มาใช่ไหมที่ถ้าได้ตัวละครตัวห้าดาวหรืออะไรมันจะเอาไปแลกเป็นชิ้นส่วนตัวละครได้อีกทีหนึ่งอะ แลกเป็นตัวได้เลยอะ อ๋อ แสดงว่ากับคาร่าก็คงจะได้ เพราะตอนนี้คาร่า อี สอง เออ อ๋อ โอเคเลย อุ้ยยา มีคนซื้อยาให้ เย่ น่ะ น้องหัวมีแค่นั้นก็โอเคแล้ว <laughs> มีไลโคนของไปลู่ก็พอแล้ว ไม่รู้ทำไม่ได้ ไม่รู้ ไม่เคยอ่าน เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วตอนนี้คือไลโคนกับไม้สุ่มเหรอ ไม่รู้ แพทที่แล้วไม่ได้เข้าเลย ไม่รู้เรื่องเลย อ้าว เราจะไปกันได้ยังเนี่ย เราจะไปกันได้ยัง งงๆ ช็อตตั้งแต่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปต้องตัดทิ้งหมดเพราะเป็นเรื่องไร้สาระ ยี่สิบสอง นาทีที่อ่านมาต้องตัดทิ้งออกมีแต่เรื่องไร้สาระ ไม่ได้เกี่ยวกับ gameplay เลย เราจะรอ เราจะรอคืนนี้คืนหนึ่งเหรอ แล้วค่อยไป ไม่รู้ ไม่มีไรควรประจำตัวเลย ครับว่า เชื้อเพลิง อ๋อ เชื้อเพลิง อ๋อ ใช่ เรายังขาดเชื้อเพลิงอีกนิดหน่อย เราก็จะมุ่งตรงกันยังไง ไม่คือที่เขาพูดอยู่คือฮงกิน เอ้ยฮงไคแหละแต่นี่ชอบเรียกฮงกินเรียกที่ปากฮงกินฮงกินสตาร์เรล จ้าบกว่า ฮงกินสตาร์เรล อัดใหม่แล้วเราอัดมายี่สิบหกนาทีแล้วจะอัดจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้วโอ้ยนานเกินเดี๋ยวทุกคนนอนกันหมด <laughs> น่าสงสารคนอื่นที่เขาต้องนอนบ้างเหรอถ้าในอุตส่าห์ชวนเพื่อนๆมานี่ก็เกรงใจนะเนี่ย <laughs> นี่ใส่เข้าไปเลย ใครนอนดึกมั่งเหรอ นอนเร็ว อ๋อไม่รู้สิ นอนเร็วอ๋อ ไปกันได้ยัง เราไปกันได้ยัง นี่นี่เราเพิ่งเดินกันมาได้แค่กิโลเราเพิ่งเดินกันมาได้แค่เออหนึ่งหมื่นโลแล้วตอนนี้อัดไปสามสิบนาทีแล้วยังอยู่แค่ตรงนี้อยู่เลย ชินมาขับหน่อยชินชินมาขับหน่อยชิน ไปขับเลย มา ใช่จะไปแล้วจะรออะไรแล้ว <laughs> สงสารคนตัดคลิปหน่อยสิ <laughs> ตัดนานนะ นี่นี่ก็ตัดเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ไม่เอาแล้วไม่แวะแล้ว <laughs> มุ่งหน้าเดี๋ยวรอเชื้อเพลิงใกล้หมดก่อนแล้วค่อยจอดก็ได้ทั้งนั้น หรือไม่ก็เจอแบบ เพราะว่าไม่ใช่ไงเดี๋ยวเราต้องเหลือไว้อันนี้ได้ไงไว้ทำ secret อื่นไงคอนเทนต์อื่นไงแบบ เออเราจะไปสำรวจไอ้ที่คนบอกอันตรายอันตรายอันนี้อันเนี้ย โจร ไม่ใช่จอนโจร แล้วคนนั่งด้านหน้าตายยังเนี่ย <laughs> เจอโจร <laughs> ยังอยู่นะ <laughs> อะไร อะไร อะไรคือโม อะไรนะฮะ ไม่รู้ครับผม <laughs> เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ หมู่บ้านที่มีแต่แดงแดงนะคุณผู้ชมชื่ออะไรนะ บอกเขาไปสิ อ่ะบอกคุณผู้ชม Storing Town นะคุณผู้ชม หมู่บ้านที่มีแต่แบงค์แดง โอเค ขอสักหน่อย บ้านร้าง เออ เมืองร้างที่มีแต่แบงค์แดง ใช่ไหม ไหนแบงค์แดงไม่เห็นเจอเลย มีคนเก็บแบงค์แดงหมดแล้ว <laughs> ให้เก็บแบงค์แดงสักสักนิดเป็นตัวอย่างว่ามันมีจริงๆ ไหนไง ไหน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 แบงค์แดงอุ้ยนี่แบงค์แดง อ๋อ นี่ไงคุณผู้ชมนี่มีแบงค์แดงจริงด้วยมีแต่แบงค์แดงจริง <laughs> ไม่ได้แล้ว แผนเธอใช้ไม่ได้กับพี่อีกแล้ว จะลากพี่ไปหลังโคนหินอีกแล้วใช่ไหม อ๋อ อุ้ย อ๋อ เห็น มันคืออะไรอ่ะ เออ ทำไมเราไม่เอาอันนี้มาเป็นคอนเทนต์เนาะในคลิปหน้า เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยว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 อย่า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 โอ๊ย บอกว่าเกือบ เมื่อกี้เกือบตายเลยโดนระเบิดเมื่อกี้เกือบตายดีนะเลือดหายไปครึ่งเดียวถ้าเมื่อกี้เลือดเลือดครึ่งเดียวแตก โครงกระดูกนี่ขายได้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ขายไม่ได้โอ้แย่จัง โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผมเดี๋ยวจะปกป้องเดี๋ยวจะปกป้องซิกคุง จะปกป้องซิกคุงเวฟคุง แล้วเราเข้ามาในนี้กันเพื่ออะไรเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเดี๋ยว โอเค เป็นแค่โครงกระดูก นี่แค่โครงกระดูกอย่างห้าว ทอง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  ทองเย่ ทอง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  ทองทอง ไม่ไม่สนเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นนะ โอ้พินเขียวคือตรงนี้ โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย อะ skeleton skeleton เดี๋ยวต้องเอาชื่อพวกเธอมาใส่ในปกคลิปด้วยไอ้ชื่อใต้ใต้ใต้คลิปด้วยดีกว่าลืม อุ๊ยทำไมต้องกลางคืนด้วย เดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะฉันมี เมื่อกี้เหมือนจะ ไม่มีใครมีอันนี้เลยเหรอ ไม่มีใครมีอันนี้เลยเหรอไฟอ่ะ อ๋อมีตรงนั้น มีคบเพลิง เปิดเอ้ยมีคบเพลิงอยู่ เออถือคบเพลิง ไหนทอง อยากได้ทอง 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 <laughs> ไม่เอารอบนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาจุกไม่เอาไม่เอาจุก ช่วยด้วยทุกคนผมโดนเกย์ <laughs> ผมโดนซิคุงเกย์ใส่ <laughs> ผมโดนซิคุงกับ ชินเกย์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครจุดระเบิดเดี๋ยว ใครจุดระเบิด อุ๊ยอะไรอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอะไร What the heck shot ไม้กางเขนอ๋อไม้กางเขนมันเอาไว้ทำอะไรได้อะ มองไม่เห็นโอ้ ไม่นะ อันนี้คือทางออกใช่ไหมอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม ไม่รู้สิ ไม่รู้ดิ ซอมบี้มา โอเคได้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  ฮะ เดี๋ยวรอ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 เช้าก่อนเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนเช้า ตอนนี้ก็เช้ากันแล้ว ไหนตอนแรกบอกว่าจะพูดเฉพาะไหนตอนแรกบอกว่าจะพูดกันจะแค่แค่ตอนจะเป็นไงนี่พูดกันมาตั้งแต่เปิดคลิปเลยไม่ใช่เหรอ แล้วก็คุณผู้ชมผมอาจจะมีก็อย่างที่เคยบอกว่าอาจอยากจะไลฟ์แต่ว่ายังไม่มีโอกาสยังไม่ได้ศึกษาอ่าตอนนี้ก็กำลังเดี๋ยวค่อยไปหาศึกษาวิธีไลฟ์อยู่ อาจจะไลฟ์สดแล้วก็ใช่ไลฟ์สดแล้วก็เล่นกับทุกคน มันน่ะ ใช่นี่ อุ๊ยทอง ทอง หน้ากากเก็บ อ้าวทำไมหยิบมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว อะไรเดี๋ยวต้องทำยังไง ต้องทำยังไง อ้า โอ้ ทิ้งไม่ได้ เออ ตายละ <laughs> เอาทุกคน ว่าจะชนะ แต่ว่าคงได้แค่นี้ <laughs> เริ่มใหม่หมด โอเค เดี๋ยวคลิป <laughs> เดี๋ยวคลิปเอาไว้แค่นี้ <laughs> เอาไปว่า อันนี้ผมผิดเองแล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าเล่นยังไง <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวกลับไปหน้านี้ก่อนแล้วกันนะ ครับ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ <laughs> คลิปก็จะมีประมาณนี้เนาะ จริงๆคลิปไปได้ยาวมากกว่านี้นะ แต่ว่า อืม <laughs> ก็นั่นแหละ ผมเป็นคน เอ่อ ทำให้เหล่าเพื่อนๆตายนะ เดี๋ยวก็เราค่อยมาสำหรับคลิปหน้ากัน เดี๋ยวไปหาคอนเทนต์ เดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเอาเป็นอะไรดีทุกคน เอาไปเป็นแบบ เออ ไปไหม ไปสำรวจไอ้เมืองร้างนั่นไหม เอาตังแดงแล้วก็นั่นแหละ ถ้ำทองเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีคลิปประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้บ่อยๆนะ ทุกคนก็กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้ว กลับมาก่อน กลับมาดูก่อน กลับมาดูก่อน แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย จุ๊บ